ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกแม่นี่กลุ้มมากวิธีการปฐมพยาบาลลูกนะคะ ที่บ้านที่แม่สามารถทำให้กับลูกได้นั่นก็คือ การใช้สเปรย์น้ำเกลือฉีดพ่นล้างจมูกให้กับลูกค่ะ คุณแม่ถามมาบอกว่าสเปรย์ฉีดพ่นล้างจมูกเบบีนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันไหมคะแม่จะต้องบอกเลยว่าน้ำเกลือไม่ใช่ยานะคะ สามารถฉีดพ่นล้างจมูกให้ลูกได้ทุกวัน ถ้าในกรณีที่ฝุ่นเยอะมากอย่างช่วงนี้นะคะ ที่ PM 2.5 ฉ่ำมากนะคะเนาะลูกอาจจะมีอาการคือไอน้ำมูกได้ ดูแลพ่นล้างจมูกให้ลูกได้นะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแบบนี้สามารถทำได้ค่ะ หรือว่าถ้าวันไหนนะคะ ลูกมีน้ำมูกนะคะ แน่นจมูกนะคะ หายใจครืดคราดนะคะ หายใจไม่โล่ง ดูแลพ่นจมูกให้ลูกด้วยสเปรย์น้ำเกลือนะคะ ก็จะช่วยทำให้ขี้มูกนะคะเนาะข้นเหนียวลดน้อยลงนะคะทำให้ลูกหายใจได้โล่งมากขึ้นนะคะ กินนมได้ดีนอนหลับได้ดีมากขึ้นค่ะ เวลาที่คุณแม่นะคะ จะเลือกซื้อน้ำเกลือมาฉีดพ่นล้างจมูกให้กับเบบีนะคะ ก็ควรที่จะเลือกนะคะ ที่ทำมาจาก 0.9% โซเดียมคลอไรด์นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสารน้ำนะคะที่มีความใกล้เคียงกับเซลล์ในร่างกายคนนะคะเนาะอ่อนโยนปลอดภัยแล้วก็ไม่แสบค่ะ อย่างขวดนี้นะคะสเปรย์น้ำเกลือล้างจมูกเด็กนะคะ สามารถใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปค่ะวิธีการใช้งานง่ายมากเลย ถ้าลูกไม่ให้ความร่วมมือคุณแม่ดูแลห่อตัวก่อนนะคะ แล้วก็จับประคองใบหน้า จะล้างจมูกให้ลูกนะคะ ในท่านอนนอนหงายแบบนี้ก็ได้หรือว่านอนตะแคงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าลูกนะคะโตขึ้นมา 4-6 เดือนนั่งได้คอชันแข็งให้ความร่วมมือดีแล้วนะคะ จับประคองลูกนั่งที่หน้าตักแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกดิ้นก็ห่อตัวนะคะ แล้วก็จับประคองใบหน้า สอดหัวพ่นนะคะเข้าที่รูจมูกลูกนะคะเฉียงมาทางหางตาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็กดฉีดพ่นแบบนี้เลยฟึดนะคะเนาะแล้วก็ทำกับอีกข้างเหมือนเดิม ฟึดแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำเกลือหรือว่าน้ำมูกส่วนเกินนะคะ เราก็ดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะของ Tiny Nose ด้วยทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือของ Tiny Nose เองนะคะ เป็นสารน้ำนะคะที่มีความใกล้เคียงกับเซลล์ในร่างกายคนเหมือนกันค่ะ เช็ดทำความสะอาดได้ดีนะคะ เช็ดใบหน้าลูกได้นะคะ แล้วก็ไม่แสบผิวนะคะเนาะซับออกนะคะอย่างเบามือแบบนี้ ดูแลเช็ดใบหน้าลูกนะคะ หรือว่าเช็ดทุกส่วนของร่างกายลูกได้บ่อยครั้งนะคะ ไร้กังวลว่าผิวลูกจะแห้ง เพราะว่ามีส่วนประกอบนะคะจากอะโวคาโดให้ความชุ่มชื่นกับผิวหนังลูกค่ะ ผิวเด็กเองบอบบางแพ้ระคายเคืองง่าย จะนำอะไรมาเช็ดที่ผิวหนังของลูกนั้นนะคะ จะต้องมั่นใจว่าอ่อนโยนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ ใช้ได้แม้ผิวทารกแรกเกิดนะคะ อย่างทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือของ Tiny Nose นะคะ ใช้ได้กับลูกตั้งแต่ทารกแรกเกิดเลยค่ะ มี 2 สูตรนะคะ สูตรสีขาวเป็นแบบไม่มีกลิ่นนะคะ ใช้ได้กับทารกแรกเกิดค่ะ แล้วก็สูตรสีม่วงนะคะ มีกลิ่นองุ่นเบาๆ ใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปค่ะ ดูแลเช็ดได้ที่ใบหน้านะคะ รอบรูจมูกนะคะ หรือว่าเช็ดในโพรงจมูกลูกได้นะคะ ไม่ทำให้โพรงจมูกลูกอักเสบแต่อย่างใดค่ะ เด็กๆเองเป็นหวัดบ่อยมากนะคะ ดังนั้นสเปรย์น้ำเกลือนะคะ มีติดบ้านไว้ยังไงลูกก็ได้ใช้ค่ะ อย่างขวดนี้นะคะ ใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่เปิดใช้งานแล้วเก็บไว้ใช้งานได้นาน 1 เดือนค่ะ ถ้าเป็นเรื่องน้ำเกลือนะคะ ก็จะต้องนึกถึง Tiny Nose ค่ะ พิกัดสเปรย์น้ำเกลือฉีดพ่นล้างจมูกเบบีนะคะ แล้วก็ทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ เช็ดใบหน้าลูกได้กดได้เลยตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ